เป็นสมบัติของโลกโดยแท้ตัดสินใจลงไปว่าร่างกายของเราคือสมบัติของโลก ดินน้ำลมไฟในโลกมันเดือดร้อนที่ตรงไหน แต่ดินน้ำลมไฟที่ร่างกายของเราทำไมมันเดือดร้อนเอานักเอาหนา มันจะเป็นจะตายอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นพอเราพิจารณาไปมาอยู่อย่างนั้นจิตมันก็อ่อน จิตมันก็ไม่แข็งกระด้างจิตมันอ่อนโยน เป็นไปกับมรรค ดำเนินทางมรรคได้อย่างแม่นยำละมัน ไม่ว่าเราจะเอาไปพิจารณาอะไรก็ตามบัดนี้เราก็จะพิจารณาได้ ตามความ พอใจของเรา เราพอใจพิจารณาเรื่องอะไรก็ตามเราก็พิจารณาไปจนกว่ามันจะรู้ ในเรื่องนั้นๆขึ้นมานั่น สุดท้ายมาเราพิจารณาไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เราก็ทำวิปัสสนา เรียกว่าพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างในโลกให้เห็นตามความเป็นจริง <coughs> อันนั้นถึงเรียกว่าวิปัสสนา พอเราพิจารณาไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันก็ไม่มีอะไรที่จะให้เราหลงอีกนั่น เมื่อไม่มีอะไรจะให้เราหลงเราก็ไปทำฌานดู ทำวิตกทำวิจารทำปีติทำสุข ให้มันเกิดขึ้นมาในหัวใจของเรา วิตก ก็หมายถึงถามดูอันนี้คืออะไร อันนี้ผ้าเช็ดหน้า ทำไมต้องเช็ดมัน ก็เพราะหน้ามันสกปรกก็เลยต้องเช็ดมัน พอเรารู้อย่างนั้นก็เป็น วิจาร พอวิจารได้ก็มีปีติพอมีปีติได้ก็มีความสุข แล้วก็มีความเป็นหนึ่งของจิต อันนี้เรียกว่าปฐมฌาน ส่วนดุติยฌานมานี่ทิ้งวิตกไปมีวิจารไปเลย ส่วนตติยฌานมัน มีแต่ความสุขกับเอกตา อุเบกขา ปัญจมฌาน มีแต่เอกตากับอุเบกขา บัดนี้ก็เข้าอรูปฌาน อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ สัญญาเวทยิตนิโรธ นี่คือที่พักจิตของพระโยคาวจรเจ้าทั้งหลาย พอเราไปพักจิตอยู่ในที่ตรงนั้นแล้วเราก็ถอยกลับมาจนเป็นปกติจิตเข้าไปใหม่ พอไปอยู่ที่ระหว่างฌานทั้งสี่ รูปกับอรูปต่อกัน เราก็พิจารณาถึงเรื่องธาตุเรื่องขันธ์นะมัน พิจารณาถึงเรื่องความเป็นความตายอายุไขของเรา พิจารณาทั้งอายุไขทั้งกรรมพิจารณาทั้ง กรรมทั้งอายุไข หรืออุปฆาตด้วยโรคภัยไข้เจ็บปัจจุบันทันด่วน อย่างบางคนพอรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งตายเลย นั่นในบางคนเพราะ จิตใจมันทนในสภาพไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อเราถึงเวลาแล้วบัดนี้ เราจะจุติภพแบบไหนบัดนี้ เราก็เตรียมตัวของเรา ถ้าเราเตรียมตัวของเราได้แล้วบัดนี้ โรคภัยไข้เจ็บนี่มันถึงขั้นจะต้องจุติภพไหมไม่ถึง เป็นโรคภัยไข้เจ็บธรรมดา เราเข้าไปพักจิตอยู่ในสัญญาเวทยิตนิโรธ จนกว่าร่างกายมันจะเป็นปกติ แล้วเราถึงจะถอยออกมา รับรู้เรื่องของร่างกาย ถ้ามันยังมีไม่ปกติอยู่อย่างนี้เราก็จะต้องอยู่อย่างนี้นะมันจะกี่ปีกี่เดือนก็ไม่เกี่ยว นั่น ผู้ปฏิบัติจะต้องเข้าใจตัวเอง ถ้ามาถึงตอนนี้แล้วนั่นไม่มีคำว่าจะไปตกนรก รับประกันได้ว่าไม่ตกนรกแน่นอน ต้องรับประกันตัวเองได้ว่าไม่ตกนรก แต่ถ้าจิตใจมันยังตกอยู่ในกามภพอยู่ มันต้องตกนรกบ้างหรือจะไปสวรรค์บ้างได้แค่นั้นเพราะกามภพมันแบ่งเป็นสอง เป็นสักกามาจรสวรรค์กับอบายภูมิ ฉะนั้นในภาคปฏิบัติหรือวิธีการปฏิบัติของตัวเอง ถ้าหากพวกเราไม่เตรียมการกันจริงๆมันจะตายด้วยความขาดทุน อย่างตายด้วยความหลงไหล ตายด้วยความละเมอเพ้อฝัน ถ้าตายแบบนั้นน่ะมันขาดทุนด้วยความละเมอเพ้อฝันตายด้วยความหลงไหลอย่างนี้